สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต ในสถานการณ์ที่ภาวะเศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านกำลังมองหาหุ้นเติบโต บริษัท JR ดับเบิลยู Utility จำกัดมหาชนเป็นผู้ให้บริการติดตั้งระบบไฟฟ้า และระบบสื่อสารโทรคมนาคมประกาศนะคะว่าเขาจะใช้โมเดลในการเติบโต สาม ปีนี้แบบทุบทำลายสถิติทุกปี ด้วยการล็อกงานในมือหรือว่า backlog นะคะยาวไปซึ่งก็จะเกาะไปกับเส้นทางรถไฟฟ้าที่มีการก่อสร้างรวมไปถึงการขยายการลงทุนในธุรกิจพลังงาน และหลังจากนี้เขาก็จะเติบโตออกไปในตลาดต่างประเทศมากขึ้น เราไปติดตามฟังแผนกลยุทธ์ของบริษัทกันค่ะ
พอเราเจอ opportunity บางเรื่องในเรื่อง oil and gas ฉะนั้น field พวกนั้นเนี่ยมันมีอีกหลาย ๆ sector ที่จะเติมเต็ม JR JR ไม่ได้คาดหวังตัวเองว่าวันนี้เราจะทำแค่แค่ engineering service บนแค่นี้ เราหวังตัวเองว่าเราจะอัปเกรดให้ตัวเราเองกลายเป็น high potential ที่จะเล่น global business ได้
ลักษณะงานของ JR เนี่ยต่างยังไงกับกลุ่มรับเหมาก่อสร้างโดยทั่วไปคะ
คือสิ่งที่ JR ทำเนี่ยเราเราเป็นเป็นทาง engineering platform เราทำทั้ง ไอ ซี ที เราทำทั้งระบบไฟฟ้า งาน JR เนี่ยโครงสร้างพื้นฐานจะจะยึดโยงไปกับ JR JR เติบโตบนบน ไอ ซี ที ในใน Telecom Business ทาง ไอ ที Business ไอ โอ ที ทุกอย่างเราทำอย่างนั้น ขณะเดียวกันในในแง่ระบบไฟฟ้า JR ไม่ได้ยึดโยงงานโยธาเป็นเนื้องานหลัก อย่างงานสายสีที่เราเคยอธิบายมาตลอดเวลา อย่างเช่นงานสายสีเหลืองงานสายสีชมพูที่ JR ได้มาเนี่ยมูลค่า หกพัน กว่าล้าน มีเนื้องานโยธาอยู่ไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นการขับเคลื่อน JR เนี่ยจะจะจะขับเคลื่อนบนวิศวกรไฟฟ้า เพื่อส่งมอบอุปกรณ์และการเชื่อมวงจร การทำวงจรส่ง เมื่อประเทศเติบโตโครงสร้างพื้นฐานจะเป็นตัวแรกที่ขับเคลื่อน JR จะเกาะ ตรงนั้นไปตลอดเวลา อย่างเช่น เราเริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมไฟฟ้าจากการขยายเรื่อง เอส พี พี วันนี้เราเริ่มเข้าสู่อุตสาหกรรมไฟฟ้าใหญ่ พวกสาย Underground Cable เนี่ยเกิดจาก Metro Line เริ่มเริ่มระบบโลจิสติกของประเทศ วันนี้การขับเคลื่อนในอนาคตจะเกิดเรื่องรถไฟความเร็วสูง สาม สนามบิน จะเกิดเรื่องแผนพัฒนาพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษ อี อี ซี จะเกิดเรื่องเอ่อสนามบินอู่ตะเภา สิ่งเหล่านั้น JR มี factor ที่กำลังเริ่มไปศึกษาเข้าไปดีไซน์บางเรื่องในโครงสร้างพื้นฐาน JR เนี่ยจะมองทางทางเชิงวิศวกรรมเป็นหลัก เราจะไม่ค่อยไปในเรื่องงานโยธาฉะนั้นเนื้องานเราเนี่ยจะจับบน core ที่เป็น Engineering ของ Electrical และ Telecom คู่ขนานไป
ค่ะ
ครับ
ทีนี้ถ้าจะดูการเติบโตของ JR ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายของรถไฟฟ้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ แต่จากนี้ไปเนี่ยถ้าเราจะดูการเติบโตของ JR เนี่ยพอร์ตของเราจะไปอยู่ยังไง เราจะกระจายยังไงคะ
วันนี้ JR ที่ที่ขับเคลื่อนมาเนี่ย JR มี Secure Backlog อยู่ หกพัน กว่าล้าน
ค่ะ
บนระบบไฟฟ้าเอ่องานงานสายสี งานสีเหลืองและสีชมพูเนี่ยประมาณ หกพัน กว่าล้านเศษ ทยอยรับรู้ไปแล้วบางส่วน แต่ growth แรงเนี่ยจะเริ่มปี หกสี่ และ หกห้า ที่จะเกิดการ deliver สิ่งที่ตามมาวันนี้ JR อยู่ใน Approved Vendor List ของ Thai Oil อยู่ใน Approved Vendor List ของ B G R I M ตัว Thai Oil เราได้สัญญาแล้ว เราเริ่มได้สัญญาเรื่องระบบ Electrical
ค่ะ
ใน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  Greenfield Greenfield คือพื้นที่ที่ safety สูงขึ้นครับ
ปีหกสาม นี่คือจะเป็นปีที่รับรู้รายได้มากที่สุดนับแต่ตั้งบริษัทไหมคะ
ใช่ครับ เพราะว่า หกสาม เนี่ยขนาดเจอโควิดเข้าไป สาม เดือนกว่า วันเนี้ย สาม คิว ที่เราเรายื่นไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย สาม คิว เรามากกว่าปีแล้วทั้งปีแล้ว
ค่ะ
กำไรก็มากกว่าปีแล้วทั้งปีแล้ว รอรับรู้ คิว สี่ แต่เทรนด์ที่จะ growth แรงๆเลยเนี่ยเพราะงานเดิมในงานสายสีสีเหลืองสีชมพูที่ทำอยู่เนี่ยมันเพิ่งทยอยรับรู้ เพราะว่ามันเพิ่งเริ่มมันเกิดจากโควิดไป สามสี่ เดือนเมื่อต้นปีของ
ค่ะ
หกสาม วันนี้ growth เราเนี่ยเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเรื่อง Civil Work เราเริ่มทยอยทำต้นปีเป็นต้นไปเรื่องระบบสายที่จะสายป้อนที่จะเริ่มจัดระบบจ่าย อุปกรณ์การติดตั้งจะทยอยเริ่มตั้งแต่มกราเป็นต้นไป
ถึงแม้ว่าจะมีการระบาดของโควิดอะไรก็ไม่หยุดใช่ไหมคะ ไม่ชะงักใช่ไหมคะ
สิ่งเหล่านี้จะทำให้เราชะลอได้แค่ manpower แต่ด้วยเนื้องานด้วยของคือผมว่าการเรียนรู้เรื่องเรื่องโควิดรอบที่แล้วเนี่ยมันสอนคนทุกคนที่ทำงานเหมือนกันวันนี้รัฐบาลไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์แบบเบ็ดเสร็จยังให้เกิดการเคลื่อนย้ายได้เราใช้ manpower ไม่ได้เยอะเราไม่ได้ใช้งานโครงสร้างใหญ่ๆก่อสร้างใหญ่ๆเพราะงานก่อสร้างเราทยอยทำไปแล้ว
ค่ะ
สิ่งที่เราทำวันนี้คือการลากสายการเชื่อมวงจรการติดตั้งอุปกรณ์สิ่งเหล่านี้มันจะเริ่มเร่งและขับเคลื่อน คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม ปีหน้าจะเป็น growth ที่เริ่มชันขึ้น
ค่ะ
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเราก็มีการเติบโตอยู่แล้ว แล้วก็พอเข้าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเอ่ออย่างที่คุณจรัญบอกว่าตอนนี้คือเรามี backlog เนี่ยล็อกยาวไปถึงปี หกหก แล้วก็มีที่มาเติมอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้มันมีเสถียรภาพในเรื่องของการเติบโต
ใช่ครับ
เราจะเห็นการเติบโตของที่เป็น New S Curve อะของ JR เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์คะแล้วก็เป็นลักษณะกระโดดขนาดไหนคะ
คือถ้าตัวเลขโดยโดยปีหน้าเลยเนี่ยเป็นตัวเลขที่ดุมาก ถ้าใน forecast ตัวเราเนี่ย จะโตมากกว่าปีนี้ ผมว่าเป็นเท่าตัว
เป็นเท่าตัวเลยเหรอคะ
เป็นเท่าตัว ครับ
อ๋อปีปีนี้น่าจะโตจากปีหก
หกสามนะฮะปีปีหมายถึงปี
หกสามปีหกสามน่าจะโตจากปีหกสองสักเท่าไหร่คะ
เอ่อปีปีหกสามนี่จะโตกว่าหกสองประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
ปีหกสองถือว่าเป็นการโตปกติหรือว่าผิดปกติคะเพราะว่าเห็นรายได้หล่นไปหน่อยนึง
เป็นเป็นปกติเพียงแต่ว่ามันทยอยรับรู้ได้ไม่เต็มที่ เพราะบังเอิญส่วนใหญ่เนี่ยไปรับรู้
อ๋อ
หกหนึ่งซะเยอะ แล้วก็หกสองเนี่ยก็เหลือสัญญาหลัก
ค่ะ
แล้วสัญญาพวกสัญญาโครงสร้างใหญ่มันชะลอ
ค่ะ
มันได้เข้ามาช้า พอช้าปั๊บมันไปเข้าปลายปี มันเลยมารับรู้ใน หกสาม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นใน หกสี่ เนี่ย growth หกสี่ จะแรงกว่า หกสาม อีก
ค่ะ
เป็นเท่าตัว
แต่ ทีนี้ถ้าสมมติในอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยคุณจรัญคิดว่าการที่จะเข้าไปในพวกพลังงานเนี่ยมันจะประมาณสักเท่าไหร่คะพอตรงนี้โตแค่แค่ไหนคะ
คือจริงๆวันนี้ด้วยแผนงานหลักของประเทศ อย่างเช่น แผนการเปลี่ยนสายสายไฟฟ้าอากาศมาเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินตามแนวรถไฟฟ้าเนี่ย โครงการเพิ่งขับเคลื่อนได้ประมาณไม่ถึงครึ่งนะ ยังยังไม่ถึงครึ่งของของประเทศ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้จะเกิดตามมาเรื่องการปรับเปลี่ยนระบบแรงดันไฟฟ้า เปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้ามาเป็นสายไฟฟ้าใต้ดินเนี่ย
ค่ะ
ยังจะเติบโตต่อไปเกือบสิบปี เป็นสิบปีที่จะเกิดขึ้น แล้วความแข็งแรงของ JR ตรงนั้นคือเนื้องานที่จะเติมเข้าไปในนั้น วันนี้ อุตสาหกรรมไฟฟ้าเป็นพื้นฐานหลัก JR
ค่ะ
เป็นตัวรับรู้รายได้ที่เป็นโครงสร้างหลัก สิ่งที่ JR กำลังผลักดันตัวเองและขับเคลื่อนตัวเองคือ เราเริ่มไปมอง oil and gas เราไปทำ field ไฟฟ้าใน oil and gas แต่เราเริ่มไป study บาง equipment บาง solution ที่ผมเรียนเรื่องเรื่องเรื่องเอ่อ instrumental เรื่องระบบวัดระบบ monitoring ระบบต่างๆ โครงสร้างพวกนั้นเป็นโครงสร้างใหญ่มาก แล้วปิโตรเลียมประเทศไทย ปิโตรเคมประเทศไทยเนี่ย เป็นภาคการลงทุนที่ใหญ่มาก
ค่ะ
อย่างสัญญาไทยออยล์ที่สับสัญญาให้กับต่างประเทศเนี่ยให้ให้กับเขาเรียกว่าโครงการ C ซี เอฟ พี เนี่ย Greenfield Project เนี่ย ตัวมูลค่าสัญญาที่สับออกไปให้ปิโตรแฟบไซเพมและซัมซุงเนี่ย สี่จุดหก พันล้านเหรียญแสนหกหมื่นล้าน ฉะนั้น sector งานพวก instrumental งาน electrical เนี่ย ตก สามสี่ หมื่นล้าน ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้องานตรงนี้ นี่คือสิ่งที่ JR เริ่มเข้าไปแล้วเริ่ม study บางอย่างกำลังเริ่มหา partner หา solution ที่จะเข้าไป matching
ค่ะคุณจรัญอยากได้สักกี่เปอร์เซ็นต์ในก้อนนี้คะ
ครับ โอ้ผมว่าได้สัก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออได้สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็เป็นเป็นหมื่นล้านแล้วครับเป็นเป็นน่าจะประมาณ
อ่า
ห้าพัน ถึงหมื่นล้านแล้ว
อ่า
ถ้าตัวเลขในตรงนั้นนะเพราะใหญ่มากครับ
ค่ะ สรุปแล้วเนี่ยขุมทรัพย์เนี่ยที่ทาง JR เห็นเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยมันจะอีกยาวแค่ไหนคะขุมทรัพย์ของ JR ที่เราเข้าไปในธุรกิจนี้
ผมมองว่า วันนี้สิ่งที่เรา secure ตัวเองเนี่ยเรา secure ถึง หกหกแล้วที่อยู่ในมือนะ
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
ภายในปลายปีหน้าหรือต้นปี หกห้า จะเห็นสัญญาใหญ่ที่เราเรากำลังจะเริ่มเข้าไปใหม่ ถ้าตัวนั้นเรา success บนสิ่งที่เราประเมินและเราเป็น core หลักอยู่แล้ว
ค่ะ
ตัวนั้นจะ secure JR ไปอีก สาม ปีจาก หกสิบหก เราจะรับรู้ไปจนถึง หกแปด หกเก้า นั่นคือ long term ของของตัว core ตัวการเปลี่ยนสายอากาศไฟฟ้าเป็นสายไฟฟ้าใต้ดิน แต่สิ่งที่ตามมาวันนี้พอเราเจอ opportunity บางเรื่องในเรื่อง oil and gas เราเริ่มเข้าไปแกะบางเรื่องที่เป็นเป็น งาน high engineering ซึ่งมีเรื่อง safety สูงขึ้นอีก ฉะนั้น field พวกนั้นเนี่ยมันมีอีกหลาย ๆ sector ที่จะเติมเต็ม JR JR ไม่ได้คาดหวังตัวเองว่าวันนี้เราจะทำแค่แค่ engineering service บนแค่นี้ เราหวังตัวเองว่าเราจะอัปเกรดให้ตัวเราเองกลายเป็น high potential ที่จะเล่น global business ได้
ให้คุณจรัญอธิบายถึงคำว่า global business นิดนึงค่ะ
คือวันนี้ JR พอเราเข้าไปใน sector oil and gas เราเริ่มเห็น field บางเรื่องซึ่งซึ่งมันเป็น Service Engineer ที่ใหญ่
ค่ะ
เราคาดหวังตัวเราเองว่าวันหน้า JR คงไม่ใช่แค่ Subcontract บน Engineering บนไม่ว่าจะเป็นเป็น Instrumental บน Electrical หรือ ไอ ซี ที เราหวังความเป็น Business Partner เมื่อ JR แข็งแกร่ง งานพวกนี้ภาคพื้นเอเชียขยายสูงมาก ไม่ว่าจะไทย เวียดนาม ไม่ว่าจะเกาหลีหรือญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้เราหวังความเป็น Specialist ของ JR บน Engineering เพื่อจะขับเคลื่อนเพื่อจะเติบโตและก้าวเข้าไปรับงานที่ใหญ่ขึ้น
ค่ะ จะได้เห็นภายในปีไหนคะ
ผมว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ที่เราว่าเรา acquire solution ได้เร็วแค่ไหน ซึ่งวันนี้ทีมกำลังทำการบ้านเรื่องพวกนี้ เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรับงานสวิตพวกนี้ในประเทศไทยได้ ความแข็งแรง JR จะสูงขึ้นที่จะก้าวต่อไป
อย่างเราบอกว่าฐานะการเงินเราแข็งแกร่งนะคะคือบริหารจัดการได้ แต่ว่าในมุมหนึ่งเนี่ยถ้าเรา outsource เนี่ยเกิดงานมาเยอะๆ เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการส่งมอบงานไหมคะ
จริงๆ วันนี้กลายเป็นความเชื่อถือ JR จากวิกฤตที่เกิดขึ้นผ่านมาตัวโควิดเนี่ย หลายรายเริ่มเกิดปัญหา กลายเป็นว่า JR เนี่ย secure ตรงนี้สูงมาก ผู้ประกอบมาหา JR วันนี้ผมว่าถ้าเราทำ vendor list ใหม่ เราอาจจะขึ้นไปถึง สองถึงสามร้อย ราย ที่เข้ามาเป็นเป็นมา study แต่เราเนี่ยไม่ได้ให้ให้งานแบบใครเข้ามาแล้วเราให้ เราจะ test ก่อน อย่างเช่นเราบริหาร sub เดิมเรา
ค่ะ
partnership เรา เราก็จะเริ่มให้ทีมนั้นเข้าไปลองทดลองเนื้องานดู แล้วเราถึงจะเริ่มกล้าจัดงานให้ เพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเขา deliver งานไม่ได้ งานใหญ่ๆ มันจะเกิดปัญหาในโครงสร้าง ฉะนั้นเวลาการบริหารสัญญาเนี่ยเราจะมีทีม evaluate ทุกสัปดาห์ มันถูกวางด้วย schedule ของการ deliver หมดเลย เพราะทุกสัปดาห์เนี่ยอย่างเช่นต้นต้นปีมกราเนี่ยเคเบิลจะถูกลากแล้ว ตอนนี้เริ่มสายเริ่มจะ deliver ไปที่ site แล้ว ฉะนั้นปลายปีนี้สายจะเริ่ม deliver แล้วก็จะเริ่มลากสายต้นปี การตัดเชื่อมวงจรจะเริ่มเกิดภายในปลายมกราและต้นกุมภาอุปกรณ์จะเริ่มติดตั้ง สิ่งเหล่านี้จะถูก forecast ไว้หมดล่วงหน้า ว่า shipment แต่ละ shipment จะเข้ายังไง
ค่ะผลประกอบการเราดีเราบอกฐานะการเงินเราแข็งแกร่งแล้วก็เวลาเราประมูลงานเราก็ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไปกู้เยอะแยะ
ใช่
ทีนี้กระแสเงินสดของเราเนี่ย เราจะมีการบริหารจัดการเพื่อจ่ายเงินปันผลยังไงคะในแต่ละปี
ด้วยโครงสร้างเราเนี่ยเราเราวางหลักเกณฑ์ไว้คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราวางกรอบไปอย่างนั้น หลังจากปี หกสี่ ไปเนี่ยจะเริ่มเห็นว่าผลตอบแทน JR จะจะเริ่มโดดเด่นจริงๆ เพราะตัวเลขเนี่ยมันเริ่มเกิดอย่างเด่นชัดคือ หกสี่
ค่ะ
หกสาม เนี่ยเริ่มเห็นแล้วแต่แต่กราฟมาเริ่มชี้ชันจริงๆ หกสี่ สิ่งเหล่านั้นจะเริ่มตอบแทนให้เห็นว่า ตัวกำไรมันก้าวกระโดดขนาดไหนอย่างไร ผมว่าในประมาณ คิว สอง ปีหน้าก็เห็นแล้วครับ
อืมค่ะ
ครับ
คุณจรัญนิยามนิยามตัว JR นิดหนึ่งค่ะความเก่ง
ครับ
Business Model ที่แข็งแรงของเราเนี่ยช่วยนิยามว่าเราเนี่ยมีความเก่ง ยังไงบ้างคะ
ผมว่าเราเรา เป็นบุคคลที่เหมาะสมในการแข่งขัน เราวางตัวเองในใน position ที่ที่อยู่ในจุดการแข่งขันตลอด ผมเชื่อว่าทุกรายมอง cost เป็นหลัก แม้กระทั่งผู้จ้างเรา สัญญาใหญ่ๆ มองการบริหารโครงสร้างด้วยต้นทุน
ค่ะ
JR พยายามรักษาสิ่งเหล่านั้นให้กับตัวเอง เรามีวินัยทางการเงิน เราบริหารสัญญาด้วยด้วยด้วยความเป็นวิศวกร ขณะเดียวกันเรา factor ทางการเงิน เป็นตัวผนวกให้เราเพื่อสร้างความแข็งแรง และให้ยืนตรงนั้นเนี่ยระยะยืนยาว สิ่งที่เกิดขึ้นในการบริหารสัญญาลองสังเกตในในวงการรับเหมาที่เกิดขึ้นคือต้นทุนทางการเงินกลายเป็นปัญหา แล้วก็แบกสิ่งเหล่านั้น เมื่อไรที่crisis มาทุกครั้งเจ็บตัว นี่คือความที่ JR ระวังตัวเรื่องพวกนี้ แล้วก็หวังไว้ว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นจุดเด่นของ JR ในการก้าวขึ้นไป
ด้วยโมเดลของการล็อกยาว backlog นะคะหรือว่างานในมือยาวไปถึง สาม ปี รวมไปถึงเข้าไปรับงานติดตั้งระบบไฟฟ้าซึ่งมี margin ดีกว่าโยธา กูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่านจะประเมินมูลค่าหุ้นอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท JRW Utility จำกัดมหาชน หรือว่าใช้ชื่อย่อในการซื้อขายว่า JR กันนะคะ กับ สอง กูรูประจำรายการของเราค่ะ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากรนักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิตองค์วิพัฒนกุลนักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ธุรกิจนี้เขาบอกนะคะบอกประกอบธุรกิจให้บริการออกแบบจัดหาก่อสร้างติดตั้งงานระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบสื่อสารแล้วก็เน้นว่าคือเป็นด้านโทรคมนาคมเนี่ยคุณวิสิตขาถ้าจะวิเคราะห์โมเดลบริษัท JR เนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างคะ
ครับก็เป็นบริษัทรับเหมาวางระบบ Turnkey Project นะครับในระบบไฟฟ้าสายไฟฟ้าแรงสูงนะครับลงงานในระบบเรื่องของโทรคมนาคมนะครับฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเหมือนกับการวิเคราะห์บริษัทรับเหมาก่อสร้างทั่วๆไปนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับ backlog นะครับ backlog ของเขาหมายถึงว่ารายได้ของเขามีอะไรบ้างนะครับก็คือว่า backlog เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องเรื่องของตัว เอ่อจาก backlog เนี่ยก็เปลี่ยนเป็นรายได้นะครับ อันที่สองเนี่ยนะครับก็เรื่องเกี่ยวกับกำไรขั้นต้นนะครับ ตัวกำไรขั้นต้นเนี่ยนะครับเอ่อถ้าดูจากเฉพาะ backlog เดียวเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยบริษัทมี backlog เนี่ยอยู่มาเกือบ หกพัน ล้านนะครับซึ่งเท่ากับรายได้ประมาณ สามถึงสี่ ปีนะครับซึ่งตัว backlog ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องของกำไรขั้นต้นด้วยนะครับกำไรขั้นต้นของบริษัทเนี่ยอยู่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเปรียบเทียบกับบริษัทที่เป็น Turnkey Project ทั่วๆไปนะครับอันที่สามเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูเรื่องของตัวกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการหรือ อี บิท margin นะครับ อี บิท margin ของบริษัทอยู่ แปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยอาจจะต้องไปดูเรื่องของตัวอัตรากำไรสุทธินะครับอยู่ประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าสูงมากเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอันดับอันดับสองอันดับสามอันดับสี่นะครับในจำนวนผู้รับเหมาทั้งหมดนะครับในที่บริษัท listed company นะครับ ฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะต้องมาดูว่าเอ๊ะทำไมไส้ในมีอะไรบ้างนะครับก็ไปดูไส้ในครับว่าลูกค้าของบริษัทเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นลูกค้าหลักๆสองรายนะครับลูกค้าเนี่ยคือสองรายก็ประกอบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของบริษัทนะครับอันที่สองเนี่ยบริษัทก็ใช้ผู้รับเหมาช่วงนะครับในการก่อสร้างนะครับก็คือพูดง่ายว่ามีผู้รับเหมาช่วงเนี่ยอยู่มาเกือบเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของงานบริษัทนะครับฉะนั้นเนี่ยการการที่เราศึกษาเอ่อเรื่องของ เอ่อบริษัทรับเหมา turnkey เนี่ยอาจจะต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับว่าที่มาของรายได้นะครับอาจจะต้องศึกษาเรื่องเกี่ยวกับความสามารถในการทำกำไรนะครับรวมทั้งเรื่องของกำไรขั้นต้นนะครับจากนั้นเนี่ยเราไปดูเรื่องของตัวเอ่อ valuation นะครับว่าด้วย valuation นะครับว่าจะมีเอ่อจะมีราคาเท่าไหร่นะครับเหมาะสมไหมครับ
ค่ะทีนี้การใช้ผู้รับเหมาช่วงเนี่ยสูงถึง หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตในเรื่องของการที่เขาเขาไปรับงานมาอย่างเงี้ยคุณวิสิตคะตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงคะเพราะว่าเหมือนว่าเขาไม่ต้องแบกรับ
ใช่ครับ
ตัวที่เป็น fixed cost
ใช่ครับ
อ่ะมันดีมันดีมันมีข้อดีข้อเสียยังไงคะ
ครับคือการที่ว่าเขาใช้ผู้รับเหมาช่วงเนี่ยก็คือข้อดีนะครับก็คือเอ่อต้นทุนพวกเกี่ยวกับต้นทุนคงที่นะครับพวกเกี่ยวกับ Fixed Cost เรื่องเครื่องจักรต่างๆเนี่ยเขาไม่ต้องแบกนะครับ เอ่อส่วนข้อเสียก็คือจะต้องจัดการนะครับให้ผู้รับเหมาช่วงเนี่ยสามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของผู้ผู้ว่าจ้างได้นะครับซึ่งตรงนี้เข้าใจว่าบริษัทสามารถทำได้ดี อ่านะครับ
คุณวิสิตคะอย่างนี้เราจะประเมินราคาหุ้นยังไงดีคะสำหรับ JR เนี่ยค่ะ
ครับอย่างอย่างอย่างที่เรียนนะครับว่าเอ่อการวิเคราะห์หุ้นเอ่อเกี่ยวกับเอ่อ Turnkey Project นะฮะระบบเอ่อผู้รับเหมาแบบนี้นะครับ เอ่ออันที่หนึ่งก็คือต้องดู Backlog นะครับแล้ว Backlog เนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับ Market Cap นะครับโดยปกติเนี่ยบริษัทที่มีเรียกว่า valuation ถูกๆเนี่ยนะครับ Backlog เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนหลายเท่าของ Market Cap นะครับก็คือว่า มีครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็คือว่ามีการเปรียบเทียบระหว่างตัว Market Cap กับ Backlog นะครับโดยปกติเนี่ยควรอยู่ระหว่าง สองถึงสาม เท่านะครับสำหรับปัจจุบันเนี่ย JR เนี่ยนะครับมี Market Cap อยู่ประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย ล้านนะครับเอ่อเอ่อแล้ว Backlog อยู่ หกพัน หมายถึงว่าใกล้เคียง หนึ่งต่อหนึ่งนะครับซึ่งหมายความว่าด้วย valuation ด้วยราคาขนาดนี้เนี่ยบริษัทจำเป็นยิ่งที่อาจจะต้องเอ่อมี backlog ที่สูงกว่านี้เกือบเท่าตัวนะครับฉะนั้นนั่นนั่นคือในแง่ของการที่ว่า valuation เมื่อเปรียบเทียบ backlog นะครับ อันที่สองเนี่ยตัว backlog ของเขาเนี่ยเปรียบเทียบกับรายได้นะครับเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อ backlog ของเขาอยู่ประมาณสัก หกพัน ล้านนะครับเอ่อมันเท่ากับประมาณ สามถึงสี่ ปีของรายได้นะครับฉะนั้นเนี่ยคือเรื่องของ valuation ของบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยมันต้องดูหลายมิตินะครับมิติที่สามที่ต้องดูเนี่ยคือเรื่องของ พี อี multiple นะครับถ้าดู พี อี ในอดีตเนี่ยปัจจุบันอยู่ หกสิบสี่ เท่าแต่ consensus ของนักวิเคราะห์เนี่ยมองว่ากำไรต่อหุ้นปีนี้นะครับสองพันยี่สิบเนี่ยอยู่มาสักสิบเอ็ดตังค์แต่ปีหน้าอยู่มาสักสามสิบเจ็ดตังค์ พี อี ก็เหลือลงมาจาก หกสิบสี่ เท่าเหลือมาสักยี่สิบเอ็ด เท่านะครับฉะนั้นหมายความว่าปีหน้าเนี่ยถ้านักวิเคราะห์ถูกนะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่เติบโตแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยด้วยการที่ forward พี อี ยี่สิบเอ็ด เท่าเนี่ยก็ถือว่าเอ่อราคาก็ไม่ก็เยอะก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันครับ
อืมค่ะ
ครับ
นี่เป็นการคำนวณจาก backlog ที่เขาประกาศ
ใช่ครับ
ว่ามันจะมีไปอีกสองปีข้างหน้าหกสี่และ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หกห้า ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ มันก็จะทำให้ พี อี หล่นลงมาเหลือ ยี่สิบเอ็ด เท่า
ใช่ครับถูกต้องครับครับอันนี้จำเป็นยิ่งที่บริษัทจะต้องมีเขาเรียกว่า
ค่ะอ๋อ
hidden backlog นะครับสูงกว่านี้นะครับเพื่อที่จะ sustain ตัว market cap ให้ได้สูงขนาดนี้ครับ
โอเคค่ะนั่นก็หมายถึงว่าที่เขาบอกว่าเขาอาจจะเข้าไปวางระบบไฟฟ้าให้กับด้านของพลังงาน
ครับ
อันนี้ก็น่าจะเป็นการกระจายพอร์ตของเขา
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นมูลค่าเพิ่มงานของเขาในมือ
ใช่ครับครับ
ค่ะ ค่ะถ้าสมมติว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ครับผมครับ ใช่ครับครับผมครับ
ค่ะคุณวิสิตก็บอกว่าให้ไปดูตรงนี้ละกัน สองถึงสาม เท่า
ใช่ครับ
มูลค่างานมือต้อง สองถึงสาม เท่าของ Market Cap
ถูกต้องครับใช่ครับ
อืมค่ะเป็นหุ้นอะไรดีคะคุณวิสิตคะ
อาผมคิดว่าเป็นหุ้นที่มี niche ของการรับเหมานะครับแล้วก็มีหุ้นที่มี gross margin ที่ค่อนข้างดีสำหรับเรื่องของบริษัทที่ทำเรื่อง turnkey นะครับถือว่าสูงมากครับ
เอาละค่ะ อาจารย์นิเวศขาอาจารย์มองยังไงคะสำหรับ
ครับ
JR ดับเบิลยู Utility
ครับก็เป็นธุรกิจรับเหมานะ
ค่ะ
ซึ่งธุรกิจรับเหมานี่เป็นธุรกิจซึ่ง ความไม่แน่นอนสูงมากนะรับงานได้ก็ดีไป รับงานไม่ได้ก็แย่ไป ยากพอสมควรนะแต่อย่างน้อยเนี่ยผมว่ารับเหมาทำระบบเนี่ย ยังดีกับพวกรับ พวก civil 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 นี่ยิ่งหนักถ้าดูว่าปีนี้ดีมาก
โครงสร้างพื้นฐานทั่วไป ค่ะ
กำไรรายได้รายได้เพิ่มพรวดถามว่าเป็นไงเขาก็ต้องใช้ได้ในระดับหนึ่งอะไรบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาแบบนี้แล้วเข้าตลาดได้นะแล้วก็อยู่มานาน ผลงานต่างๆก็น่าจะโอเคนะนี่ก็ก็ไปพิจารณาเองแล้วกันนะว่าเออเราจะเล่นหุ้นแบบนี้ยังไง
ค่ะ เป็นหุ้น commodity
ก็คือ เป็นยังเป็น cyclical อยู่ในระดับหนึ่ง
Cyclical นะคะ
ตามอุตสาหกรรมตามเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจดีก็อะไรต่างๆเศรษฐกิจไม่ดีก็แย่หรืออะไรเงี้ย
แล้วถ้ารถไฟฟ้า เขาจะต้องก่อสร้างตามสายที่เขากำหนดมาเลยฮะอาจารย์ฮะเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเราจะโตเขาเขาจะสามารถโตไปได้แบบนั้นไหมฮะ
ใช่ ก็คือจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคู่แข่งด้วยนะไม่ใช่ว่าจะดูแต่เพราะมันโตถ้าคู่แข่งบอกเอ้ยธุรกิจอื่นก็ไม่มีงานให้ทำแล้วเพราะว่าตึกตึกน้อยลงนู่นโรงงานน้อยลงเขาก็มาแข่งในธุรกิจนี้ธุรกิจนี้มันเป็นเรื่องของ demand supply ด้วย พูดตรงๆก็คืออาศัย long term ด้วยว่าให้ long term คุณเนี่ยประมาณเท่าไหร่ และ translate เนี่ยแปลงจากตัวนั้นเช่นเราบอกว่า long term ของเราประมาณพันล้านนี่อยู่มานานแล้ว ตอนนี้ดีขึ้นอย่าไปนับ เอานับพันล้านแล้วดูว่า margin ที่เป็นปกติ สมมุติว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ คือปีหนึ่งห้าสิบล้าน อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ห้าสิบล้านเนี่ย พี อี สิบเท่าเท่าไหร่ พี อี ยี่สิบเท่าเท่าไหร่แล้วคูณออกมาเลยแล้วก็ดูว่าอันเนี้ยคุ้มไม่คุ้มนาทีเนี้ย market cap มันเท่าไหร่เทียบกับ market cap ที่เป็นที่เป็น long term natural ว่าไอ้คุณปกติบริษัทเนี่ยสิบปีละย้อนหลังไปมันก็เนี่ยเคยแปดเก้าร้อยล้านพันล้านอยู่เนี่ยไม่เคยขึ้นไปเป็นแบบ ผ่านไปสิบปีจากพันล้านเป็นสองพันล้านสามพันไม่มีนะมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อืมก็ก็อย่าไปจะไปใช้ตัวเลขที่มันดีผิดปกติหรือแย่ผิดปกติ
ค่ะอันนี้เป็นวิธีการในการที่เอามาวิเคราะห์หุ้นประเภทแบบนี้
ครับ พวกแนว commodity แนวที่แบบว่าแข่งขันกันด้วยราคาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็ความต้องการก็ขึ้นขึ้นลงลงนะ
อืมค่ะแต่อาจารย์เท่าที่ดูเนี่ยแสดงว่าในในช่วงปีเนี้ยหรือปีหน้าเนี่ยก็เป็นช่วงของจุดซื้อสิฮะเพราะว่าเขาเริ่มดี
อืม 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 ผมไม่รู้ว่าผมไม่ได้ดูราคาว่ามันขึ้นไปเรียบร้อยหรือยังแต่ว่าถ้ามันขึ้นไปเรียบร้อยนี่แสดงว่า
ถูกไหมคะ <laughs> อ๋อต้องดูราคาด้วย เต็มมูลค่าแล้ว
อ่าถ้าคุณซื้อก่อนที่มันขึ้นเนี่ยจะมาตอนพี
อ่า อันนั้นใช่
อีสูงๆอะไรคืออันนี้ก็ต้องว่ากันไปครับนะครับ
โอเคโอเคค่ะ คุณผู้ชมค่ะก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะสำหรับรายการ Business Model ของเราก็จะเป็น เข็มทิศหนึ่งนะคะที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถเลือกหุ้นคุณภาพแล้วก็หุ้นแต่ละประเภทได้นะคะหุ้นเติบโตหรือว่าเป็นหุ้น Dividend Stock หรือว่าจะเป็นหุ้น Turnaround อะไรก็ตามแต่นะคะทั้งสองท่านจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจให้เช่นเดียวกับ JR นะคะดรวิสิตก็มองว่าตัวเลขทางการเงินแข็งแกร่งมากทีเดียวนะคะแต่อาจารย์นิเวศยังมีข้อคำถามนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเติบโตในอนาคตอาจารย์ก็อยากจะเห็นเรื่องของการกระจายลูกค้าออกไปนะคะที่จะสร้างยอดการเติบโตได้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะดรนิเวศแล้วก็ขอบคุณดรวิสิตด้วยขอบพระคุณนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะดิฉันนวรัตน์เจริญพินต้องลาไปแล้วเราพบกันใหม่วันพุธหน้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ